ผัดหมี่โคราชร้านนี้เป็นต้นตำรับอีกหนึ่งร้าน ถ้าใครผ่านไปเที่ยวที่โคราชนะจะเจอร้านผัดหมี่เต็มไปหมดเลยแต่ร้านนี้เนี่ยมีเสน่ห์ในแบบฉบับของตัวเอง
แต่
ชื่อว่าร้านแมนโร่หมี่โคราช ก่อนจะไปกินผัดหมี่เนี่ยก็แวะมาที่แลนด์มาร์กกันก่อน ขอพรย่าโมสาธุครับ และแล้วก็ถึงเวลาของผัดหมี่ ที่นี่เนี่ยจะขายจานละห้าสิบบาทเองทุกคน เส้นเหนียวนุ่มสีดำสวยงาม เผ็ดร้อนในสไตล์โคราชฉ่ำด้วยซอสใส่กุ้งหรือใส่หมูก็ได้หมด ความเผ็ดคือร้อนแรงแบบลงตัวทุกคน ไม่ได้เผ็ดจนแสบคอแสบลิ้น แต่เป็นความเผ็ดที่กินเพลินกินได้ไม่หยุด ร้านนี้เนี่ยรสชาติจะไม่เหมือนร้านอื่น เส้นเขาจะมัน รสจัดฉ่ำปาก แรกๆกินไปเนี่ยจะไม่ชิน แต่พอสักพักเนี่ยหมดจานเลย แอดกินนี่ติดใจเลยอีกวันต้องมากินต่อกลับมาซ้ำเลยอ่ะทุกคน มันเป็นเสน่ห์ของร้านแมนโร่หมี่ผัดโคราชโดยเฉพาะ กินที่ไหนก็ไม่เหมือน สูตรเขาเนี่ยจะใส่ซีอิ๊วดำด้วยเพิ่มสีสัน กระเทียมเน้นๆ ซอสจัดเต็มพร้อมไข่เป็ด เส้นเขาเนี่ยจะฉ่ำวาวเป็นพิเศษ แอดเข้าใจแล้วแหละว่าทำไมผัดหมี่โคราชเป็นอาหารประจำถิ่น ที่คนโคราชกินได้ไม่เบื่อ ก็มันอร่อยซะขนาดนี้จะเบื่อได้ไง ร้านนี้เป็นอีกร้านที่ผ่านโคราชเนี่ยต้องแวะไปลองให้ได้ อร่อยจริงไรจริงอ่ะ